สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ อีหลายูกิของเราสุดยอดมากเลยนะคะ เพิ่งจะถ่าย เอ็ม วี เสร็จที่ เอ่อย่านเยาวราชนะคะ ย่านเยาวราชพาหุรัตน์นะคะ แล้วก็กระโดดมาที่ห้องอัดเลยนะคะ อีหลาของเรานะคะ มาอัดเพลงแม่เผาปลาร้าต่อนะคะ แล้วก็อัจฉริยะมากเลยนะคะ ท่องจำแค่สามครั้งนะคะ อีหลาของเราก็ร้องได้เป็นแบบ ไพเราะมากเลยนะคะ ม่วนงันมากเลยนะคะ จนอยากกินน้ำปลาร้าแม่เผาแล้วนะคะ จะน่าฟังขนาดไหน น่ากินขนาดไหน เราไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ
เอ๊ะ สนุกสนาน
แม่เผาแม่เผาแม่เผาปลาร้าบ้านเฮารสชาติแซ่บนัว ขวัญใจพ่อครัวแม่ครัว รสชาติแซ่บนัว
เอ๊ะ
คู่ครัวคน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไทย
เอา
สะอาดมีมาตรฐานทำจากโรงงานที่ทันสมัย ได้อย.ทางการรับรองให้ ทุกขั้นตอนคันสรรด้วยใจ กินแซ่บปลอดภัย กินได้ทุกคน กินดีบ่มีพยาธิต้มสุกสะอาดต้องปลาร้าแม่เผา สูตรดั้งเดิมสูตรแท้ของแม่เฮาปลาร้าแม่เผารสชาติแซ่บนัว แซ่บจนลือกันทั่ว นัวจนทุกคนเชียร์ถ้าติดมือถึงกับต้องเลียมักเทิงผัวเทิงเมียน้ำปลาร้าแม่เผา แม่เผาแม่เผาแม่เผาปลาร้าบ้านเฮารสชาติแซ่บนัว ขวัญใจพ่อครัวแม่ครัว รสชาติแซ่บนัว คู่ครัวคนไทย
สวัสดีทุกท่านนะครับ อัจฉริยะจริงๆนะครับ ถือกระดาษมาซ้อมสามรอบแล้วก็ร้องเลยนะครับเนี่ย น้องยูกิไหทองคำนะครับ
หลายคนแซ่บจนชมกล่าว คนหนุ่มคนสาวอดใจบ่ไหว ได้แค่กินก็อยากกินทันใด ปลาร้าหอมๆนั่นมันยอมหัวใจ อยากสิโดดเข้าใส่
เอ๊ะเอ๊ะ
น้ำลายไหลสะสะ รสชาติติดลิ้นกลิ่นหอมติดดัง ติดใจทุกครั้งบ่อยากวางซ่อนบวงปลาร้าแม่เผามันแซ่บจนถึงสวง คนเมากะสวงบ่ต้องห่วงถ้าได้กิน แม่เผาแม่เผาแม่เผาปลาร้าบ้านเฮารสชาติแซ่บนัว ขวัญใจพ่อครัวแม่ครัว รสชาติแซ่บนัว คู่ครัวคนไทย
หาน้ำให้น้องนะ
ตรงตรงนี้ตรงนี้แค่นั้นนะตรงเมื่อกี้ที่บอกว่า
มีตรงรสชาติติดลิ้น
รสชาติติดลิ้นมันจะเป็นรสชาติติดลิ้นกลิ่นหอมติดดัง
รสรสชาติติดลิ้น กลิ่นหอมติดดัง
โอเค ลูกนี้เลย
รสชาติติดลิ้น กลิ่นหอมติดดัง
โอเคครับรอบเดียวเลยแม่
สวัสดีครับพี่หมาครับ
แม่ อุ้ม ท่องสิบนาทีเอาเลยลองเที่ยวแรกเอาเลยได้เนี่ย
กลิ่นหอม
อีกบ่เกินสองรอบ
กลิ่นหอม
ไปเลยบ่เกินสิบนาที
ปลาร้าแม่เผามันแสบจนถึงสวง
เออ
รสชาติติดลิ้นกลิ่นหอมติดดังกันเองนะครับวันนี้พี่ติ่ง
ติดลิ้นกลิ่นหอ
พี่ติ่งดูแลนะครับอาจารย์พยงควบคุมการร้องนะครับ
ม ติดดัง ใจทุก
ในห้างประจักษ์เป็นคน
อยากฟัง
เชียร์เลยครับ
เฮ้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 มาลูก
ปลาร้าบ้านเฮา
เจ๊เฮ้เฮ้
รสชาติแซ่บนัว
ปลาร้าแม่เผายโสธรเดี๋ยวเนี่ย เสียเมือดฝากมา
ครั้งบ่อยากวางซ่อนบวงปลาร้าแม่เผามันแซ่บจนถึงสวง
แม่พันตอนนี้ดีดีได้ตอนนี้ไม่มีปัญหา ตรงรสชาติติด
ติดลิ้นกลิ่นหอม
รสชาติติดลิ้น
โอเคมาเด้อ
รสชาติติดลิ้น กลิ่นหอมติดดัง
โอเค
กลิ่นหอมติดดัง
แม่แล้ว
โอเคมา
ติดลิ้นกลิ่นหอมติดดัง
สวัสดีครับทนายวิรชัย สวัสดีครับท่าน
สวัสดีและสวัสดี
คนหนุ่มคนสาวอดใจบ่ไหว
พี่มหาชนคนแต่ง
ครับ
เพื่อนเขาซื้อเมือด
ครับเพื่อนผมชื่อเมื่อชื่อ
ปลาร้าหอมหอมๆนั่นมันยอมหัวใจ อยากสิโดดเข้าใส่ น้ำลายไหลสะสะ รสชาติติดลิ้น กลิ่นหอมติดดัง ติดใจทุกครั้งบ่อยากวางซ่อนบวง
บวง
เก็บได้
เอาอีกรอบหนึงอ่าหอมให้กระโดดนิดนึง
รส
รสชาติติดลิ้น กลิ่นหอมติดดัง
อ่า
หอมเดี๋ยวไปอีกแล้วมา
สวัสดีเลยครับสวัสดีครับ
หอมให้มันกระโดดขึ้นไปอีกมา
เพิ่มสินครับไอแมนครับ
ที่เดิมครับ
เคยมานั่งกินเบียร์แล้วครับ
ปลาร้าหอมหอมๆนั่นมันยอมหัวใจอยากโดดเข้าใส่
เอ๊ะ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 
น้ำลายไหลสะสะ รสชาติติดลิ้น กลิ่นหอมติดดัง
โอเค
ใจทุกครั้งบ่อยากวางซ่อนบวงปลา
ไหลไป มันสโลว์ยังไหลจนจบดิ เดี๋ยวที่ร้องรอบใหม่แล้วจบเลยนะ อันนี้ให้ save ไว้ก่อนนะ อันนี้ไว้จอดนะ อันนี้ไม่เอานะ อันนี้แค่แค่ save
ทั้งพี่เลี้ยงไปทั้งนักร้องชายเป็น
ขวัญใจพ่อครัวแม่ครัว รสชาติแซ่บนัว คู่ครัวคนไทย สะอาดมีมาตรฐานทำจากโรงงานที่ทันสมัย ได้อย.ทางการรับรองให้ ทุกขั้นตอนคั้นสรรด้วยใจ กินแซ่บปลอดภัย กินได้ทุกคน กินดีบ่มีพยาธิต้มสุกสะอาดต้องปลาร้าแม่เผา
เออ
สูตรดั้งเดิมสูตรแท้ของแม่เฮาปลาร้าแม่เผารสชาติแซ่บนัว แซ่บจนลือกันทั่ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นัวจนทุกคนเชียร์
เชียร์
ถ้าติดมือถึงกับต้องเลียมักทั้งผัวทั้งเมียน้ำปลาร้าแม่เผา
เอ๊ะ
แม่เผาแม่เผาแม่เผาปลาร้าบ้านเฮารสชาติแซ่บนัว ขวัญใจพ่อครัวแม่ครัว รสชาติแซ่บนัวคู่ครัวคนไทย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออว่าจังไหนว่าจังไหน เอ๊ะ เอ๊ะ
หลายคนแซ่บจนชมกล่าว คนหนุ่มคนสาวอดใจบ่ไหว
เอ๊ะ จ้าจ้า
ได้แค่กลิ่นก็อยากกินทันใด ปลาร้าหอมๆนั่นมันยอมหัวใจ อยากสิโดดเข้าใส่
เอ๊ะเอ๊ะ
น้ำลายไหลสะสะ
จ้า
รสชาติติดลิ้น กลิ่นหอมติดดัง ติดใจทุกครั้งบ่อยากวางซ่อนบวง ปลาร้าแม่เผามันแซ่บจนถึงสวง คนเมากะสวงบ่ต้องห่วงถ้าได้กิน แม่เผาแม่เผาแม่เผาปลาร้าบ้านเฮารสชาติแซ่บนัว ขวัญใจพ่อครัวแม่ครัว รสชาติแซ่บนัว คู่ครัวคนไทย แซ่บอีหลีเด้อ
ปลาร้าแม่เผา เอ่อ จบ ขอแค่คำขึ้นหัวแม่เผาแม่เผาแม่เผาเออขึ้นเต็มๆมาเฉยแล้วแซ่บอีเด้อปลาร้าแม่เผาตอนนี้จบนะ
แม่เผา
ตอนจบคำว่าคำว่าคัดสรรนิดนึงคัดสรรเมื่อกี้มันเป็น
เอาแค่ตอนจบเพราะมันไม่รู้ คัดสรร
ครัวคนไทย ปลาร้าแม่เผาแซ่บอีหลีเด้อ
เอ๊ะ อ้าวกลับ กลับอุดร กลับอุดร
เข้ามาให้ให้ให้แฟนคลับ
โอเคครับผมขอบคุณครับคุณยูกิครับผมโอ้ยลูกสาวคอยเมื่อยหลายนะครับอ้าวถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปตรงนั้นหน่อย
ดูรูปที่สวย
ไปถ่ายรูปหน่อยไป
นี่
โอเคไปถ่ายรูปครับผม
นี่ครับสวัสดีสามสิบเจ็ดท่านนะครับวันนี้ถือว่าเยอะผมนะครับถือว่าเยอะน้องยูกิ
เบ ย โอเค
กลับมาร้องเพลง
แม่เผาดังหรอปะเนี่ย
ซ้อมสามรอบมาลูกเนาะซ้อมสามรอบนะครับ
โอเคครับผม
แล้วก็ร้องเลยนะครับ
ถ่ายรูปไปหน่อย
เป็นสาวมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งนะครับลำไยมหัศจรรย์แล้วยูกิก็มหัศจรรย์เช่นกันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ